สวัสดีครับ ผม Ouisoundman ครับ วันนี้โอกาสดีเลยนะครับ จะพามาคุยกับพี่กี้เป็นเลิศยอดแย้มนะครับ Lighting Design ผู้มากประสบการณ์ผู้ทำงานระดับประเทศมามากมายนะครับ วันนี้อยู่ในงานที่แบบ scale size เล็ก ๆ นะครับ จะพามาคุยกับพี่กี้เรื่องมุมมองการออกแบบจัดแสงต่างๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่านในการทำงานต่อนะครับ
Oui Sound Designer.
ตอนนี้เราอยู่กับพี่กี้นะครับ สวัสดีครับพี่กี้
ครับสวัสดีครับ
<laughs>
โอ้เจอกัน
ไม่ได้เจอกันนาน
โอ้ตั้งแต่โควิดครับเพิ่งจะเริ่มมีงานแล้วครับตอนนี้
<laughs> โอเคแล้วเนาะ
<coughs> ครับผมเริ่มจะมีงานแล้วครับตอนนี้เราก็ได้รับ
ได้รับโอกาสมาทำพิธีเปิดนะกีฬาเล็ก
ใช่พิธีเปิดกีฬาเล็กๆแล้วก็
ๆงานไม่ใหญ่มาก
ใช้ของไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
นิดเดียว
เหมือนกับ
อย่างที่พี่กี้อธิบายเรื่องการจัดแสงหน่อยครับ ว่าอย่างเงี้ยงานพิธีเปิดกีฬาแบบนี้เล็ก
ครับเล็กๆก็คือที่ผู้กำกับเขา
ๆ
ฝ่ายพิธีการอ่ะเขาเน้นครับตรงนี้จะเป็นการ
ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมถอยให้ดูหน่อย
แสดงหน่อยหนึ่งครับชุดหนึ่ง
ตรงนี้เป็นการแสดง
ครับผม
แล้วไฟพี่กี้อยู่ไหนเนี่ย
ไฟอยู่ตรงนี้ครับสองข้าง
อ๋อสองข้างนี้เนี่ยนะครับ เป็นเคลียร์
เพราะว่า
สองข้างการแสดง
การแสดงอ่ะอยู่ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
เราตั้งก็คือ แนว 45 ข้างบนไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อพอดี
แต่เราใช้แนว 45 ด้านนี้
อ๋อเข้าใจแล้วพอดีมันมีปัญหาเรื่องโครงสร้างเราขึ้นไปทำข้างบนไม่ได้เห็นไหม
ใช่เราขึ้นไปทำ ด้านหน้าไม่ได้
อ๋อครับเนี่ย
เราก็เลยใช้
ด้านหน้าไม่ได้เราก็เลย
แนว 45 ด้านข้างแทนครับ
เอาด้านข้างแทนนะครับโอเค
ครับผม แต่แล้วก็ตรงนี้ก็ด้านหน้าเนี่ยไม่ได้เล่นสีอะไรเพราะว่า เขาจะโชว์ชุดการแสดงที่อยากให้เห็นมันชัดเจนเนี่ย
ครับ
เกิดก็จะใส่ชุดสีมาสีเหลืองสีอะไรที่เขาตั้งใจจะโชว์พวกสี
อ๋อ ครับ
เราก็เลยขาวลงให้
อ๋อเน้นขาวก่อนเน้นเคลียร์ก่อนนะ
เราเคลียร์ให้ก่อน อย่าชุดจะได้ไม่สีจะได้ไม่เพี้ยน
ครับผม
สีขาว
อยากให้ผู้ชมท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าประธานนั่งดูตรงนี้นะครับ ตรงเวทีนี้นักแสดง
อยู่ไกลๆ
อยู่ตรงที่พี่กี้อยู่ตรงนี้นะครับ
นักแสดง ห่างกันประมาณ10 เมตร
ครับ
ก็ไม่น่าจะเล่นสีอะไรครับเพราะว่ามันไม่ได้ไกล
อ๋อ
ไฟที่ลงก็คือ มีไฟประธานครับ ทุกคนต้องให้ความสำคัญกับประธานเลยนะครับ
ไอ้ไฟนี่ไปเคลียร์ท่านประธานอ๋อผมเข้าใจแล้ว
สอง ช่วงแนะนำตัวประธานนะครับ
ครับ
ท่านไหนที่ท่านจะมาเปิดงาน แล้วก็ให้เกียรติท่านหน่อยใส่ไฟให้ท่านหน่อยครับ
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีไฟเคลียร์การแสดง
ครับ
ข้างหลังที่เห็นก็คือเป็นเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์การ
อ๋อผมเข้าใจแล้วก็คืออย่างพี่กี้เป็นนักแสดงหันมาหน้ามานี่
ครับผม
ข้างหลังต้องเป็นไฟเอฟเฟกต์เล่น
ครับผม
โอเค
มันหมายถึงการถ่ายภาพการสายตาคนดูเลยครับ
อืม
จะเห็นการแสดงโดดๆเหมือนมันดิบไป
อ๋อ
ก็มีพวกนี้มาเป็นเสริมอรรถรสให้กับการแสดง
ครับอืม
แล้วก็ไฟชุดนี้ก็ใช้ ในพิธีเปิด
อืมอืม
ในพิธีเปิดเขาก็จะมีอะไรของเขาแล้วก็
อืม อ่านู่นนี่นั่น
เสริมครับ
ความอลังการนู่นนี่นั่นแล้วก็เสริม
พวกไฟครับ
ให้มันดูมีอะไรหน่อยใช่ไหมครับเป็นเอฟเฟกต์เดี๋ยวนะ
ปกติ ธรรมดาใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดเปิดธรรมดา
ก็คือพูด ผมขอเปิดการแข่งขันแล้วก็เงียบไปเลยโดยไม่มีอะไร
ครับ อืม
มันจะตื่นเต้นมันก็ไม่เหมือนงานมันไม่แก่นมันงั้น
อ๋อ
ไม่สำคัญเท่าไหร่ถ้าเกิด
ครับ
พอประธานพูดจดผมขอเปิดการแข่งขันอะไรนี่ครับ
ครับ
จะโหมด้วยเสียงใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
เสียงจะพาแสงไปครับตึ้ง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 
อ๋อก็มีแสงเติม
ครับผม จะทำเสียงที่ตื่นเต้นก็จะทำให้แสงตื่นเต้นไปด้วยมันจะตีแล้วนะต้องแรงแรงแรงไฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บซึ่งมันไม่เข้าอ่ะ
อ๋อ
แต่นี่เสียงมันตึ้ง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 
<laughs> โอ้เข้าใจแล้ว ทุกอย่างต้องเสริมกันที่พี่กี้ว่าทั้งเสียงทั้งแสงนะครับ
ครับผม แสงเสียงครับเสียงก็จะนำแสงไป
อืมอืม อ่า
ใช่ไหมนำแสงไป สู่การละเล่นทุกอย่าง
เออเออเออเดี๋ยวพี่กี้พาไปดูหน่อยว่าเนี่ยงานเล็กๆเนี่ยมีอะไรบ้างอุปกรณ์นะครับ
มันต้อง
อุปกรณ์ใช้อะไรบ้าง ว่า จัดการดีไซน์ยังไงเนี่ยทำให้ อุปกรณ์จำนวนน้อยให้ดูเหมือนมี ไฟเยอะเนี่ยทำยังไงนะครับ เนี่ย
ก็นี่ครับ
ก็จะ flare กล้องนิดหน่อยนะ
เรา
มีแสงอยู่
ใช้ LED
ครับ LED นะครับ
ข้างละ6แล้วก็ beam
อืม
1 2 3ข้างละ3ครับแล้วก็ XI ตัวนึงก็
อืม
strobe 1ตัว
ครับอ๋อ
หลักง่ายๆของการ
BI เนี่ยนะครับ
ครับผม
อ่า
หลักง่ายๆของการ จัดแสงนะครับ
อืม
ดูสถานที่นะครับเป็นประโยชน์กับเราหรือเปล่า
อ่า
ดูเหล็กเราจะล็อกแคมป์ของเราเข้าได้ไหม
อ๋อ อ่าอ่า
ด้วยที่เวลามันจำกัดเราต้อง
อืม
ใช้สถานที่
ให้เป็นประโยชน์ก่อน
ให้เป็นประโยชน์ครับ
อ๋อพี่ที่พี่กี้หมายถึงเรื่องโครงสร้างที่มีอยู่แล้ว
ครับผม ไม่ บางทีโครงสร้างของเรามันเป็นโครงสร้างมันชัดใช่ไหมขึ้นอันเดียว
อ่า อ่า อาจจะไม่เหมาะ
ไฟมันอาจจะแคบ
อ่าแคบ
แล้วมุมมองถึงจะติดเป็นร้อยมันอยู่ที่เดียว
อ๋อผมเข้าใจแล้ว คือถ้าสมมุติตั้งเป็นตอขึ้นแล้วไฟมันแคบมันไม่มี
มันไม่กว้าง ครับ
layer
ใช่ไม่มี layer แล้วก็การมอง
อ่า อืม
ไฟเหมือนน้อยๆครับแต่ว่าเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าจะตั้ง
อ๋อกระจาย
ครับผม
ไฟน้อยๆให้ดูเหมือนเยอะเหมือนเต็มดูเต็มใช่ไหมครับ
เราจะตั้งทัด ไฟถ้าอาจจะอยู่เนี่ย
อืม อืม
ถ้าจะตั้งประมาณนี้ก็ต้อง 4-5 ต้น 1 2 3 4 5
อ๋อ ครับ
แต่นี่เราอาศัย สถานที่เป็นประโยชน์กับเรา
อ่า อ๋อผมเข้าใจแล้ว
ตรงนี้ strobe
เห็นไหม
1,000 วัตต์
อ๋อครับ ที่ซ้อนเข้าไปนั่นคือ layer ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สร้าง layer
ข้างบนก็จะมีการแสดงอีกชุดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ซ้อนไฟเข้าไปอีกชุดหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ข้างหลังครับ เหมือนจะมีมิติอีกมิติหนึ่งที่เราวางไฟไว้
อืม
ซ้อนกัน
อ๋อซ้อนข้างหลังให้มันย้อมเป็น fill
ใช่ครับ
ผมเข้าใจพี่กี้แล้ว
ปกติเราเรียงกันโดดๆเนี่ยใช่ไหม
มันแบน
แบนครับเราต้องมี
มันจะแบน ผมเข้าใจแล้ว
ข้างหลังมาเสริมอีกหน่อย
มันต้องมีอีก layer หนึ่งเสริม fill เข้าไปเพื่อให้มันไม่แบน
ใช่สายตาคนอาจจะมอง
อืม
ถ้าเรียงอย่างเงี้ย
อ่า
มองได้ด้านเดียว
ครับ
ถ้ามีข้างหลังโผล่มาอ้าวเห็นข้างหลังได้แล้วยังมีไฟอยู่ข้างหลัง
อืม ครับ
นี่คือภาษาชาวบ้านทั่วไปว่ามียังมีไฟมีอะไรอยู่ข้างหลัง
อ่า เออเออ
ประมาณนี้ครับ
อ๋อ เพื่อให้มันดูอลังการขึ้น ดูมี
ใช่ครับ
มิติมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องการจัดแสง
จาก สายตาที่เรามองนะครับ
อ่า
หนึ่งแค่มองตัวอุปกรณ์เราก็รู้ว่าหนึ่งสองมันมีสอง
ครับ อืม
ถ้าเกิดเราปิดด้านนี้อาจจะเห็นตัวเดียวนะครับอันนี้เราเห็นสองตัว
อ่า
มันก็จะเห็นแตกต่างจากที่เรามองปกติขึ้นมาอีกหน่อยนึง
อืม อ๋อ เข้าใจแล้ว มันซ้อนขึ้นไป
ใช่ครับ
อืมอืม
แต่งานเนี้ย
อ๋อ ครับ
มันค่อนข้างเวลามันจำกัด
เวลาติดตั้งน้อยนะครับ
น้อยครับ
อืม
เราก็เลยเพราะว่าพื้นที่เขาใช้สนาม
พี่จริงเราโครงสร้างมาแต่พี่กี้ไม่ได้ใช้ก็คืออาศัยให้ทำงานเร็วก่อน
อาศัย
แล้วก็ พี่กี้คงวิเคราะห์แล้วแหละว่าพอติดไปแล้วมันสร้าง layer สร้างอะไรให้ดูเยอะได้
แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ทุกที่เนี่ย
อืมอืม
ต้องบางที่สถานที่เขาจะหวงโครงสร้างของ
ครับ
เหล็กเพราะว่าใช้เราไปเกาะ
อ๋อ มันจะเป็นรอย มันจะเป็นอันนี้เขาต้องถามเขาก่อน
ใช่เป็นรอย แต่นี่เขาน่าจะผ่านการจัดงานมาแล้วเราขออนุญาตเขาแล้วนะครับ
อ่า <laughs> ครับหมายถึงถ้าเราไฟไปก่อนนั้น เราต้องขออนุญาตสถานที่ก่อน
ครับต้องขออนุญาตสถานที่บางทีเป็นอลูมิเนียมเป็นอะไรเงี้ยของเขาเป็นรอย
ครับ
แต่นี่เป็นเหล็กธรรมดาก็คือขออนุญาตเขาอนุญาตให้เราติด
อืม อืม
เราก็เลยติดได้ ประหยัดเวลาเราตั้งโครงสร้าง
<laughs> เออ ใช่ใช่ โอเค เดี๋ยวพี่พาไปดูบอร์ดนะครับ ทำอะไรไว้บ้างที่บอร์ดนะ สบายสบายนะครับ งานนี้
แต่นี่ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
เป็นพิธีเปิดกีฬาแบบมินิมินิ
ก็มี follow spot ตัวนึงครับ
อ๋อ follow น้องนุ่นนะครับนุ่น
ใช้เจาะเวลา นอก
นักแสดงหรือประธานใช่ไหม
นักแสดงหรือประธานนอกเหนือจาก พวกเคลื่อนไหวครับ
อ่า
ที่มันนอกเหนือจากไฟที่เราวางไว้แล้วหลุด
อ๋อ
เราจะมีจับ
อ๋อ
ประธานเดินมาไง
ครับ
อย่างโครงตรงนั้นเราก็ไม่ได้ไฟก็ไม่ถึงใช่ไหมครับ
อ๋ออ๋อใช่เนี่ย
เดินมา
ต้องมี follow จับ ผมเข้าใจพี่กี้แล้วที่พี่กี้อธิบายก็คือไอ้ follow spot เนี่ย ไอ้ในพิธีการสำคัญต้องมี
ต้องมีครับ
ต้องมีเผื่อไอ้ไฟที่เราไม่ได้โฟกัสไว้เนี่ยเผื่อมี actor หรือนักแสดงหรือประธานมาส่วนในส่วนอื่น แล้วก็ใช้ไฟ follow นี่จับเจาะเข้าไป นะครับ มันจะได้ไม่พลาดนะครับ
เรามาดู ดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ชุด control
อืม
ที่ทำไว้ก็ทำไว้ประมาณนี้ครับ ผมค่อนข้างจะ
อืม
ล้ากับพวกนี้ล้าหลัง
อ่า
ต้องมาศึกษาใหม่
เออพี่กี้ยังเป็น lighting สมัยเก่าอยู่นะใช้บอร์ดอนาล็อกอยู่
จากหลายๆ สมัย ก็ดู
<laughs> ยัง
คนอื่นไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงนะครับแต่ว่าผมเขียนไว้ก่อน
อ่ะ ที่จริงมีเป็นดิจิตอลเขียนในนี้ได้นะแต่พี่กี้ยังเขียนในนี้อยู่
ผมเขียนได้นะครับ แต่ว่า ผมมองตรงเนี้ยไม่ชัด
อ๋อ
ผมมองลายมือผมไม่ชัดกว่า
<laughs>
ก็ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรครับก็มี
เออ
ชุดพิธีเปิด
ครับ
ก็ผม
เดี๋ยวผมไปอีกข้างหนึ่ง
ผม
พี่ที่เปิด
ตื่นเต้นตื่นเต้นพิธีเปิดก็
อ่า
ประมาณนี้
4 3 2 1เนี่ยพอแล้วแค่นี้ครับง่าย
ครับ ก็มีชุดเสริมการแสดงก็ประมาณนี้
ๆเสริมการแสดง แบบ
แล้วก็
เพลงช้าเพลงเร็ว
มันก็จะมีที่ เรา
อืม
ใช้เคลียร์หน้านักแสดงคือตัวเอง
ครับ ตัวโน้น
ไม่รู้ที่อื่นเขาเรียกไงแต่ว่า ที่นี่เรียกตัวย่อๆครับ MSR
ไฟ MSR มันได้ระยะไกลนะครับ
ก็จะแรง แรงพอๆกับ R64 ครับ
อ่า
แล้วได้แสงสีขาวนวลนวลกว่า
อืม
R64
ครับ
ประธานแล้วก็ใช้ตัวนี้เลยครับแต่ไม่รู้พรุ่งนี้ประธานจะด่าแล้วเปล่าเพราะมันแรง
อืม <laughs>
ชัดเจนแน่นอน
ครับโอเค
เขาบอกก็ใช้รุ่นนี้ผมต้องศึกษาอีกเยอะครับ
เรื่องบอร์ดนะ
เพราะว่าเรา
เนี่ย
ง่ายๆจาก
ให้ดูเนี่ยยังเขียนอยู่เลยเนี่ย
ยังเขียนอยู่ครับ
<laughs> ทั้งที่มันลงในนี้ได้ใน
เมื่อก่อนผมก็เล่นในเบเป็นแต่ MA
เอสมัยเก่านะ
Light Commander
<laughs>
48 นั่น
ที่เอาไม้บรรทัดรูดนะ
ใช่ครับ ก็คือสมัยก่อนก็จะขึ้นมาเยอะๆแล้วก็มันไม่มี
เป็นอนาล็อกนะครับ
master ใช่ไหม
อืม
มันไม่มี master นี่ครับปากกาที่มัน
อืม
ใช่ไหมปากกาที่เราใช้เขียนพวกเนี้ยก็จะมีประโยชน์สำหรับเราเลย
อ่า เอาเวลา fade <laughs> อ๋ออันบอกอนาล็อกเวลา fade
ใช่
แต่ตอนนี้ก็กด off แล้ว
ตอนนี้ก็ก
อันนี้เวลา fade
ด off ได้
อืมอืม
ผมว่าบอร์ดนี้ค่อนข้างจะ
อ่ะ
ทำงานง่ายกว่า Tiger Touch
ครับ
Tiger Touch เราต้องทำอะไรหลายๆอย่าง
อืม
วันนี้เราสามารถสร้างอะไรไว้ได้หลายอย่างหลายอย่างถ้าเลยเรามีเวลาเนี่ย
อืม อืม
เราสร้างตรงนี้ไว้
อืม
สร้างนี้ไว้สร้าง เป็นหน้ากันแล้วก็สามารถเลือกตรงนี้แล้วก็ลง
ครับ
คิวอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ว่าผมต้องอีกหน่อยนึง
<laughs> โอเคครับ
ไม่หน่อยให้เยอะอีกเยอะ ปีหน้าครับผมจะอธิบายให้หมดว่าปุ่มมันคืออะไร
<laughs> อีน่าใช่ไหมอีน่าเขาว่ากัน
ปีหน้าแต่ปีนี้แค่ sto clear
ผมจะบอกว่าทุกท่านที่กำลังดูอยู่ในพี่กี้ทำ lighting มาจะ30 ปีแล้วนะใช่ไหมจะ 30 ปีแล้ว
ก็นี่แหละน่าจะ จับ
ใช้ตั้งแต่บอร์ดอนาล็อกยันดิจิตอลสมัยใหม่แล้ว
ใช้ตั้งแต่คัทเอาท์ครับ
<laughs> ครับทำงานใหญ่ๆมามากมายนะครับ
แล้วก็มาเป็น แล้วนี้ก็คือมา
อืม
ร่วมสมัยครับ
แต่ว่าก็คือเราเน้น lighting design นะครับ อันเนี้ยใครก็เล่นเป็น ผมจะบอกให้ อันเนี้ยใครก็เล่นเป็น แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือ lighting design น้องๆรุ่นใหม่อาจจะยังไม่
ใช่
ประสบการณ์อาจจะน้อยเรื่องของการจัดวางหลอด จำนวนหลอดการวางมุมแสงอะไรแบบนี้
ทำแบบจำนวนน้อยๆให้มันเหมือนเยอะ
ครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่อยากติดตามผมและพี่กี้ต่อนะครับ เรามี กลุ่ม ที่ไว้ตอบคำถามนะครับ เพียงท่านแค่สมัครสมาชิก ช่อง Oui Sound Designer หรือ Ouisoundman ใน YouTube หรือ Facebook นะครับ ก็พี่กี้จะคอยตอบคำถาม หรือให้ความรู้เรื่องระบบแสงอยู่นะครับ วันนี้ขอบคุณพี่กี้มากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ